Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย แคบิวรีเบิร์ต โซฟี ชาโคเฟลช พัฟเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร
มาถึงเกมสุดท้ายในการตัดสินแล้วนะครับว่าสองท่านนี้ใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราใน Hollywood Game Night Thailand ต้องขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้มีสิทธิ์มากๆเกมสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับจะมาตัดสินกันกับเกมที่ต้องสวมบทเป็นตัวละครวันนี้คุณจะได้เห็นเหล่าซุปตาของเราเนี่ยออกมาใบ้ให้ชัดเจนโดยที่ ห้ามพูดชื่อตัวละคร หรือว่าชื่อของภาพยนตร์หรือละครเรื่องนี้ในเกมใบ้ทะลุจอ สามตำแหน่งนี้นะครับก็คือสามตำแหน่งของคุณสามคนผมพูดอย่างนี้เพราะว่าคะแนนคุณนำอยู่ทีมของคุณเล่นก่อนนะครับมาขึ้นมาเลยครับเชิญ
เราก่อนเลยนะเราก่อนเลยนะ แต่อันนี้คือเราช่วยกันนะ
ช่วยกัน
ช่วยกันสามคนใครจะเล่นเป็นตัวอะไรก็ได้ตรงเนี้ย
อะไรอะไร
โอ้โห มีมาแตะหัวหน้าทีมก่อนด้วยแบบทำใจดีๆไว้นะ พร้อมนะครับ เตรียมตัว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเกิดว่า ผู้ที่อยากจะ เกิดเรื่องอยากจะเปลี่ยนเรื่อง
อ๋อเหรอ
เขาเขาเขาไม่สามารถข้ามได้เปลี่ยนช่องนี่พี่มีรีโมทให้
เดี๋ยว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 ยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่เลยเหมือนตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณ ตอบไม่ถูกคุณต้องพูดว่าเปลี่ยนช่องอันนี้ไม่มีปุ่มนะเห็นเปล่าใช้ voice control ถือแล้วยื่นออกไปเปลี่ยนช่องแล้วพูดให้ดังเพื่อให้กล้องตัวนี้รับ พร้อมนะครับเตรียมตัว เริ่ม
เก็บมะนาวเก็บมะนาว
มะนาวพระโขนง
นี่นะพระโขนงไปแล้ว
ผีมีมีแม่กับเด็กมีแม่กับเด็ก
เกาหลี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 
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มีแม่กับเด็กมีแม่กับเด็ก ตัวขาวๆซีด
เปลี่ยนช่องไปเลย
เปลี่ยนช่อง
ของรักของข้า ของรักของข้า
ใส่แหวนใส่แหวนใส่แหวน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 
เปลี่ยนช่องไปเลย
เปลี่ยนช่องเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยยิงมากเลย
เฮ้ยจีนหน่อยจีนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรจีนอ่ะ
จีนจีนอะไร
อาตี
ตีตีตรงข้ามกับตรงข้ามกับเล็กอะไร
โตมาก
ตี
อาตีใหญ่
ตีใหญ่
ฉันจะรอพี่ที่ทางช้างเผือกฉันจะรอพี่ที่ทางช้างเผือก มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกันเขาเรียกว่าตี
สายแดงสายแดงสายแดงฝรั่งหนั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 ง
อันนี้ก็ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง โอ๊ย
มีดาบมีดาบดาบเป็นสายฟ้า
อุ้ยนี่เราอยู่เปลี่ยนช่อง
มียามา
เปลี่ยนช่องอีกแล้วเปลี่ยนช่องอีกแล้ว
เฮ้ยอีนกน้องนก เราอยู่ข้างพี่ตาลนะคะ
แรงเงา
ถูกต้อง
โอ้ยสู้ กางเกงแดงกางเกงแดง
อ๋อ
จอทำกระเป๋า
เปลี่ยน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 
จอทำกระเป๋า กางเกงแดงกางเกงแดง
เดินประจันบาน
เออ
ชกมวยชกมวยนี่ชกมวย
ชกมวยด้วย
นี่อะไรนี่ทำอะไรอยู่
เป็นหนังเป็นหนังแต่นี่อะไร
ทีมงานคุณภาพ มันเอาหมดทุกอย่างได้จริงๆ ต้องถามคำเดียวว่านาเดียไปอยู่ไหนมาไปอยู่ไหนมา
มันกิด
ที่ที่ใส่แหวนนี่รู้ไหม
มัน มันเหมือนมันอยู่ในนี้แต่มันแบบพูดไม่ออกอ่ะ
แหวนของข้าเนี่ยรู้ไหม
ไอ้ The Lord of the Ring
นั่นแหละ
ไม่พูดแต่พูดหลอดรับลิงบอกว่าเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องไปโอเคคู่กรรมได้ไปนะคู่กรรมกว่าจะได้ตีใหญ่อเล็กตาเหลือแค่นี้เลยอเล็กเหนื่อยมากอ่ะอเล็กถอนหายใจเลยอ่ะนะฮะ
เป็นช่อง
The Lord of the Ring ไม่ได้ไปนะครับ ผีญี่ปุ่น ออกมาจากทีวี
ไม่ใช่
อันไหน
มีแม่มีเด็กมีแม่มีลูก
อ๋ออันนี้จูออน
รู้จักจูออนแต่ไม่เคยดู
โอเค
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนช่องขอบคุณมากทีมของคุณนะครับได้ไปทั้งหมดห้าเรื่อง
เปลี่ยนช่อง
คูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าบวกของไก่อีกสามสิบเอ็ด
น้ำตาลนี่สุดยอดมาก
นำไปก่อนห้าสิบหกคะแนน
ผมเจอเปลี่ยนช่องไปสามผมท้อแล้ว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ผมว่านะละช่อง
เฮ้ยเดี๋ยวรู้ มันพูดชื่อตัวละครไม่ได้ไง
ถ้าคุณได้น้ำตาลมาอยู่ทีมคุณนะ
ไม่เป็นไร
การใบ้ที่สุดยอดเลยทักษะแต่คุณไม่ได้ตอนนี้คุณมีคุณพรีมอยู่
ครับ
ต้องได้หกเรื่องถึงจะชนะ หกเรื่องชนะเลยนะ พร้อมแล้วเชิญนักแสดงทุกท่าน เข้าประจำที่ครับ คุณขยับไปทางนู้น
ไว้เปลี่ยนช่องไว้เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องได้บ่อยๆ
เปลี่ยนเยอะ
นี่มีแต่ พร้อมนะเก้าสิบวินาที เอาให้ชัดเอาให้ชัดหกเรื่องเท่านั้นพร้อม เริ่ม
อ้ายขาตับกินตับแอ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 บ
บ้านผีปอบ
บ้านผีปอบ
Let it go Let it go
Frozen
โฟเซน
ไม่ได้เป็นแฟนได้แต่เป็น เป็นอะไร
เพื่อนจี ที เอส อ่ะ จี ที เอส อ่ะ
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
เสมือนทองฟ้าวิปริต
เล่นละคร
อังกอร์
อังกอร์
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ลำยองสวยอ่ะเรื่องอะไร
เฮ้ยอะไร
อะไรวะ
อ่ะสู้เอ้ยอะไรวะสีสีสีเหลือง
เปลี่ยนช่องแข็ง
เปลี่ยนช่อง
ลงไป นางทาส
นางทาสเก่งมาก
อะไรบ้าง คิงคอง
คิงคอง
โอ้โห
อนาคอนดาไม่อุ้ยหนังไทยผู้หญิงหนังไทยนาคี
งู
นาคีนาคีใช่ใช่แล้ว
เปลี่ยนช่อง
ดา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 
มินเนี่ยน
นี่นี่ ดาดาดา
โอ้โห ไป
เปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนช่อง
อะไรวะละครใบ้
หนังไทยที่ต้องเสียบบัตรกดตังค์
เอ ที เอ็ม เออรักกันเลย
ตีละนาด หนังไทยหนังไทยหนังไทยตีละนาด
เปลี่ยนช่องนึกไม่ออก
เออยังไง
พระโขนงอ่ะ แต่ว่าอีกชื่อนึงอ่ะ
พี่มากพระโขนง
อ่ะอีกชื่อนึง
หมดเวลา ต้องได้หกที่นะฮะ แล้วเขาถ้าได้หกเข้าสู่รอบโบนัสนะอันสุดท้ายตะกี้นางนาค อันนี้นะฮะเป็นนางนาคนะฮะแต่ว่าเออตะกี้คล้ายๆกับนางนาคพระโขนงพ่อมากพระโขนงอะไรต่ออะไรต้องได้หกทีมของคุณลอดช่องได้ไปทั้งหมด แปด โอเค กลับที่ได้เลย และผู้ที่จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับก็คือคุณลอดช่องนะครับกับภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องกับการแสดงของพวกคุณนะฮะสำหรับผู้แพ้ในวันนี้ไม่ต้องเสียใจครับเชิญทางนี้ครับคุณอาเดียครับผมมีของมามอบให้เอาออกมาเลย ครับผมขอบคุณมากครับโอเค ดีมากดีมากรับไปเลยนะครับผมครีมอาบน้ำโชกุมุสึโมโนกาตาริขอมอบให้กับคุณนาเดียนะครับเอาไปอาบน้ำให้ผิวเนียนนุ่มสวยสุขภาพดีแล้วก็ตัวหอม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 ทั้งวันกันไปเลยนะครับแถมโชกุมุสึโมโนกาตารินะครับช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ที่สุดเลยเอาไปอาบน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ก่อนครับเชิญครับเอาล่ะคุณลอดช่องครับครับเชิญทางนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะคว้าเงินแสนคุณคือผู้ชนะคุณคือผู้ที่แข็งแกร่งเข้ามาถึงที่นี่แล้วคุณจะต้องเลือกหนึ่งคน จากทีมของคุณ และหนึ่งคนจากฝั่งนี้ไปช่วยคุณทำแจ็คพอตแตกให้ได้ คุณจะเลือกใครเข้าไปในรอบแจ็คพอตอะคุณ
พี่บอมครับ
คุณบอมธนิน คุณบอมคือคนที่เขาเพิ่งพามายืนตรงนี้เลยครับ
แจ็คพอตแตกมาแล้วเร็วโชว์เขา
แจ็คพอตแตกมาแล้วฝั่งนี้นี่คนเก่งเยอะแยะ
แจ็คพอตแตกมาแล้ว
คุณจะเลือกใครครับ
ผมขอเลือกคนที่สะกิดขาผมเมื่อกี้ครับอาเล็กครับพี่อาเล็กครับ
อาเล็กธีรเดชมานี่ คุณมายืนข้างๆเขาเขาเลือกผู้ชายสองคนนี้ เหตุผลเพราะอะไรครับ
เพราะว่าหน้าตาสูสีกันหมดเลยครับเพราะว่าหน้าตาสูสีกันหมดเลยครับ
คือคุณดูลุกเอาเป็นว่าให้มันเข้ากันที่สุด
ใช่ครับ ครับอารมณ์บอยแบนด์ครับ
นะครับ ดูดูเป็นบอยแบนด์นะฮะ ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันครับหนึ่งแสนบาทแล้วช่องจะไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
และเกมนี้ครับใบ้ทะลุจอ สิ่งที่ต้องชมเลยก็คือลูกทีมผมใบ้กันดีมากทำให้ผมเนี่ยสามารถตอบได้ก็ขอบคุณลูกทีมทุกคนครับที่ทำให้ผมเข้ารอบแจ็คพอตได้ยังไงก็ฝากคนทางบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าผมจะคว้าหนึ่งแสนไปได้หรือไม่ผมจะเอาไปหนีวิกฤตโควิดนะฮะเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ